คริสต์มาสปีนี้อยากขออะไรซานต้า
ขออะไรซานต้าล่ะครับ
หนูจะขอทุกอย่างไม่ได้หนูบอกไปแล้วไงอยากขออะไร
หนูก็โลภด้วยสิ <laughs> หนูขออะไรดีอ่ะ
เอาที่เป็นไปได้
หนูขอให้ หนู หุ่นดีมีกล้าม แต่ว่าไม่ต้องเยอะมากครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้
แรงมาก
ก็เลยต้องขอซานต้าใช่ไหมก็เลยต้องขอซานต้า
ก็เลยต้องขอซานต้า
ใช่ครับ
ซานต้าจะ cancel order ไหม
โอ้ยอยาก cancel เลยครับ รับออเดอร์เถอะครับ <laughs> ซานต้า
ภาพลอยมาแล้วเนี่ยตอนนี้
หนูแบบกล้ามนิดเดียว
งั้นผมก็เหมือนกันครับ ขอให้ผมมีกล้าม โดยไม่ต้องเล่น ไม่ต้อง cardio ฮะและกินแล้วก็ไม่อ้วนด้วยเพราะช่วงนี้กินเยอะมาก
ใช่
ถ้าขอซานต้าให้ ได้หนึ่งข้อเฮียจะขออะไรแล้วก็หนูจะขออะไรให้เฮียหนึ่งข้อ
ขอให้หนูมีกล้ามบึกบึน
อืม โอ้โห มีแกล้งแล้วแหละ <laughs> เฮีย งั้น
ต้าให้นะ
งั้นหนูขอให้เฮีย กล้ามหายให้หมดเลยครับ แล้วเป็นหนูที่บึกบึนแทน
โอเคงั้นหนูจะเป็นคนที่ดูแลเฮียแทนงั้นนะ เพราะเฮียจะเป็นผู้ชายร่างเล็กน่ารักน่ารัก
บึกบึก
อุ้ยภาพลอยใหม่แล้ว
แฟนคลับเขามาจะขอให้
<laughs> Merry Christmas ครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับผมแล้วก็ทำอะไรก็ขอให้ happy happy มากๆครับผมดูแลตัวเองด้วยครับ
ครับ Merry Christmas ครับ ขอให้ซานต้าให้ของขวัญทุกคนนะครับ
โอ้โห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 ซานต้าดูเดียว
โอ้